สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนยื้อต่อไม่ไหวเจ้าของโกดังชาบูไลฟ์สดทั้งน้ำตาประกาศปิดกิจการพร้อมเซ้งร้านจากกรณีร้านโกดังชาบูร้านอาหารย่านตลาดพลูกรุงเทพมหานครซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อปีหกสามและหกสี่เจ้าของร้านโกดังชาบูได้ออกมาประกาศจะไม่ปิดร้านแม้รัฐบาลจะมีคำสั่งปิดหรือห้ามนั่งทานในร้านจากการแพร่กระจายโควิด สิบเก้า เพราะได้รับความเดือดร้อนขาดรายได้ค่อนข้างมากก่อนที่ต่อมาจะได้ออกมาเปิดใจอีกครั้งว่าจะยื้อร้านต่อไปแทบไม่ไหวเรียกร้องให้รัฐบาลออกโครงการเยียวยาผู้ประกอบการด้วยล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านางมัทุราอดเหนียวหรือแก้วอายุสามสิบปีเจ้าของร้านดังชาบูได้ออกมาไลฟ์อีกครั้งประกาศปิดกิจการและพรั่งพรูความรู้สึกในใจทั้งน้ำตาระบุว่าทำร้านต่อไปไม่ไหวแล้วสามีก็มีอาการป่วยซึมเศร้าเก็บตัวอยู่แต่ในห้องไม่รู้ว่าวันไหนจะคิดสั้นส่วนตัวเองก็ไม่ไหวทั้งร่างกายและจิตใจพยายามปรับตัวสู้ทุกทางจนไม่รู้จะทำอย่างไรต่อเงินจะลงของขายแต่ละวันก็ไม่มีแล้วพร้อมประกาศเซ้งร้านเพื่อจะนำเงินไปเคลียร์หนี้สินนอกจากนี้ยังได้ขอโทษและขอบคุณลูกค้าที่คอยอุดหนุนและให้กำลังใจทั้งนี้ในเพจของร้านพบว่ามีการขายชุดชาบูแบบ เดลิเวอรี่ ขายน้ำจิ้มสุกี้และน้ำจิ้มซีฟู้ดและรับทำข้าวกล่องสำหรับไปแจกตามชุมชนด้วยอย่างไรทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ